ดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้ก็มากินข้าวเด้อจ้ะพี่น้องเด้อ กินข้าวนำกันจ้ะพี่น้องมื้อนี้ เมนูก็มีหมกปลาเข็งน้อยจ้ะพี่น้อง หมกปลาเข็งน้อยเนี่ยไปซ่อนเอากับนำไฮ่นำนาเฮานี่แหละพี่น้อง แจ่วปลาแดกจ้ะพี่น้อง ผักก็มีอันบักกะถินอ่อนนะจ้ะพี่น้อง แล้วก็ชะอมจ้ะ ยอดชะอม ผักกะแยงจ้ะพี่น้อง อีสานบ้านเฮาก็กินแต่ผักนี่แหละจ้ะ เพราะว่ามันจะย่อยง่าย เวลาเฮากินอิหยังลงไปนี่มันจะย่อยง่าย คันเฮากินผักลงไปนะจ้ะพี่น้อง นะ ข้าวนำกันจ้ะ หมกปลาเข็งจ้ะพี่น้อง ครับ หมกปลาเข็งน้อย ผักแยง ไปสอนเอานำท่งไฮ่ท่งนาพี่น้อง แซ่บแซ่บ หมกปลาเข็งน้อยบ้านเฮา ครับ